ปัญหาหมูแพงมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ในการใช้ชีวิตของประชาชน ค่าแรงขั้นต่ำของประชาชน 313 บาทถึง 326 บาท 336 บาท กับค่าหมูโลละ 250 บาท มันคือ 70% ของเงินตรงนั้นเลย แล้วไหนคือมาตรการการเยียวยาพี่น้องประชาชน ไหนคือมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เกษตรกรรายย่อย ได้รับปัญหากันทั่ว แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่เคยเหลียวแลเลย นายทุนโตแต่ประชาชนต่ำลงเรื่อยๆถามว่ารัฐทำอะไรอยู่ รัฐบาลทำอะไรอยู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกมาฟังเสียงพี่น้องประชาชนบ้าง ปัญหามันเป็นปัญหาที่มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพียงที่เดียว มันได้รับผลกระทบทั้งประเทศ ปัญหาโรคระบาดก็ยังแก้ไขไม่ได้ ปัญหาปากท้องพี่น้องเกษตรกรตัวเล็กๆน้อยๆต้องมา หมูตายบ้าง ขายของไม่ได้บ้าง แต่สิ่งที่ประยุทธ์ไม่ได้มาเยียวยาเลย นั่นคือพี่น้องตาดำๆหรือว่าเกษตรกรตาดำๆ อุ้มนายทุนแต่ไม่เคยอุ้มประชาชนอย่างเราดังนั้นวันนี้เราเพียงออกมาเรียกร้องสิทธิของเรา ออกมาเรียกร้องสิ่งที่เราควรจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาจากทางภาครัฐเอง หรือเป็นการที่รัฐจะต้องดูแลประชาชนเอง นั่นคือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ทำกับประชาชนเลย ปัญหาค่าแรงในตอนนี้ของแพงค่าแรงเท่าเดิม ถามว่าประยุทธ์จันทร์โอชาทำอะไรอยู่ แต่ยังไม่เคยมาดูแลพี่น้องประชาชนที่ในประเทศเลยใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราออกมาเรียกร้องอยากให้พี่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทั้งหลายได้รับรู้ว่ามันเป็นปัญหาปากท้องที่พี่น้องประชาชนเขาได้รับ มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรรับรู้และแก้ไขปัญหา มันมีแค่นี้เองพี่ ถามว่าพี่มายืนกันอยู่ตรงนี้พี่ร้อนไหม ประชาชนเขาก็ร้อนประชาชนเขาก็ร้อนเขาเพียงออกมาเรียกร้อง พวกพี่จะขัดขวางกันทำไม มันไม่มีอะไรเลยพี่ แต่ละครัวเรือนที่ได้รับปัญหาในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภายในประเทศนี้ หรือจะเป็นเราที่ยืนกันอยู่ตรงนี้ได้รับปัญหาหรือผลกระทบจากรัฐบาลที่ไม่มีการจัดการเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาค่าครองชีพ ที่มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่มีมาตรการออกมาเยียวยาพี่น้องประชาชนในวันนี้เลย นี่คือสิ่งที่ประยุทธ์จันทร์โอชาให้กับประชาชน นโยบายต่างๆที่มันออกมามันทำบ้างไหม ออกมาแม่งตั้งแต่ปี 62 ค่าแรง 400 ตอนนี้ยังได้วันละ 300 อยู่เลย แถมยังโดนกดค่าแรงกดขี่อีก กดขี่จากนายทุนเลย
ก็ดูการปราศัยของน้องไปก่อนนะคะ
กดขี่จากนายจ้างเลย รัฐบาลเคยรับรู้ปัญหาพวกนี้บ้างไหม โน่นลงพื้นที่ ไปเยียวยาพี่น้องเอาภาพสวยๆกลับบ้านกลับทำเนียบนอน ใช่ไม่ใช่พี่น้อง
ไอ้
สร้างภาพกันเก่งประเทศนี้เพราะโปรกันด้ามันดี เพราะโปรกันด้ามันดีเหลือเกิน ไม่เคยปฏิบัติจริงไม่เคยทำจริง ให้มาทำไมว่านโยบายขายฝัน นโยบายขายฝันมึงพูดมาทำไมอยู่มาจะ8 ปีแล้วจะทำที่อะไรไม่ได้เลย
โดนเปลี่ยนตัวยาจ้า รับปีใหม่
พี่น้องตาดำๆค่าแรงแม่งไม่ถึง400 บาทค่าหมูแม่ง250 บาท ติดหนี้กันทั้งประเทศ แม้กระทั่งรัฐบาล
วันเลยนะว่าแบบ
เอาเงินไปซื้อเครื่องบิน F-35 ถามว่าเอามาทำอะไรพี่น้อง
แต่คือมันก็ดีขึ้นแล้วแหละ
เอามาลบกับใคร เอามาลบกับใครเอามาลบกับประชาชนเหรอ?